ยแม่จริงๆนะ
ทำไมเธอลงมาช้าจัง
อะไรนะ
ทำไมเธอลงมาช้าจัง
คุยกับโทรศัพท์อยู่ ผัวเก่าโทรมา
เว้ย
ผัวเก่า ไม่ใช่เพื่อนเบอร์ที่เก่า เรามีเพื่อน10 คน มีผัว10 คนใช่จ้ะคน
หัว
ใส่เบิ้งสุดด้วยล่ะ ใส่เบิ้งสุดกินเขาด้วย ยืนให้เบิ้งด้วย ยืนให้เบิ้งด้วย
เงา
เฮ็ดเลย
พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะเบิ้งนะ
แล้วก็
กระโปรงตัวนี้เนาะ หีเขียวมากเลยกระโปรงตัวนี้นั่น
ขออนุญาตจิ้มก่อน
จำแจ่วก่อน
แจมเจียวนะ
บ่มีหยังกินหลายดอกสมหญิงมื้อนี้นะ มีแค่นี้ นึงปลา จ้ำแจ่วกับอันเนื้อ กินซ้ำนี่ก็เอาละมื้อนึงเนาะแซ่บแล้วสมหญิง
บ่ละเอียดมาใหม่เนาะ
อืม
เนื้อทอดกระเทียมทุกคน
อืม
เอ้า
ผักนึ่ง
แม่ อันนี้อะไร
อันนี้คือ
ไหน ไหนเบิ่งด้วยอิหยังกะ
อัว
เอาตั้งให้ดูหน่อยดิ
อัวดอกแค
อะไรนะ
อัวดอกแค
อัว
ดอกแค เอ้าแม่ อันนี้บ่แม่นบ่ดอกแคแม่
อันนี้ดอกแค อันนี้ดอกแคขาว อันนี้ดอกแคเหลือง
จริงเหรอ
โอ้
กินแล้วทั้งอันเหรอ
กิน
ข้างในมันมีอะไร ข้างในเขาใส่หยังแม่
เป็นเนื้อปลาอะไรอะ
เนื้อปลาเหรอ
โอ้เอาเนื้อปลา
จะง่วงนอนไหม
เนื้อปลาสับบ่แม่
ก็หมักหมักตำตำตำใส่เครื่อง
แสดงว่าเครื่องใส่ใส่เครื่องเยอะ
หิว ยายจะนี่แม่กินข้าวแล้วนะ
แสดงว่าใส่เครื่องเยอะ
ค่ะ
จ้า
ใส่เครื่อง ใส่ตะไคร้ บักอีตู
โอ้ แล้วก็ใส่ในดอกบ่แม่ แล้วเป็นนึ่งบ่แม่
แม่นค่ะ
อุ้ย สมหญิงฉันไม่ได้กินนานแล้วนะนี่
ฉันไม่เคยกินอ่ะ ตัวดอกแค
โอ้ เราไม่เคยกินนานแล้ว มีใครเคยกินมั่ง
ดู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 มา ชิมก่อน
จะออกขมๆ หน่อยๆ ขมดอกแค ขมไหม หอมไหม
รสชาติในสมหญิง ตุ๊กตาก็ไม่ได้กินดนเลยเด้ เป็นไง
หอม
นะ มันหอมนะ หอมเครื่อง
ฉันก็ไม่ได้กินนานแล้ว ฉันก็ไม่ได้รู้ ยังจำรสไม่ได้
ไม่ขมเลย
ใส่เบิ่งดู
ก็คนไม่ชอบขมก็จะขมนิด
ไม่
นิดนึง
ไม่ขมอ่ะ
มันก็แซ่บอยู่ด้วยเหรอ
แซ่บ
มันหอมหอมอ่ะแม่
หอมเครื่อง
ยังไม่เคยกินนะจริงๆเกิดมายังไม่เคยกินเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็มีตะไคร้ใบ
สมหญิง ฉันเป็นคนอีสาน ฉันก็ไม่ได้กินนานมากแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ได้ทำ
แม่เห็นมาบางอย่างทานยัดผัก
แซ่บ
แซ่บ อันนี้ของหวาน ข้าวเม่า
เอาข้าวเม่าที่เราไปวัดเมื่อวานไง ที่มันเป็นข้าวเขียวๆ เนี่ยแม่เอามาใส่
แม่เอามาทำอะไรอ่ะ
ใส่ข้าว
ใส่มะพร้าว
มะพร้าวอ่อนไง
ใส่มะพร้าวอ่อน
น้ำมะพร้าวหอม
จริงเหรอ
ก็เนื้อมันด้วย
นี่
โอ้โห
เมื่อวานเนี่ยมันเป็นข้าวเม่าใช่ไหม เป็นข้าวเม่าที่มันเป็นเม็ดๆ
เป็นเม็ด
แล้วแม่ก็เอามาใส่แบบว่าใส่มะพร้าวอ่อน
แม่มันหอมมากเลยอ่ะ
ฮะ
หอมมะพร้าวนะ
ใช่
ขอชิมได้ปะ
มะพร้าวหอมไง
ชิม
ให้กัดนิ้วใส่ด้วยนะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อืม
ใช่
อร่อยฮะ
กับข้าวอร่อยมากอีแม่ อีแม่
กินของคาวไปก่อน
บ่ได้เรียกอีแม่โดนแล้วเนาะ
แซ่บบ่ อันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวไหนนี่ สมหญิงบอกเพื่อนดิ
ข้าวเช้า
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
กินแค่นี้ก็แซ่บแล้ว โอ้ มักอันนี้เด้เนี่ย
มีอีกตัวหนึ่ง แม่ขออนุญาตกินก่อนได้ปะ
มีอีกตัวนึงนะ มีสามตัว
อ๋อเหรอ
ใช่
แม่ขอชิมก่อน
เห็นไหม มันหอมใช่ไหม
<laughs> ทำไมต้องเอาเข้าลึกขนาดนั้นด้วย
แซ่บ
เฮ็ดกับข้าวยายชาแซ่บอีหลี
ปลาแดกเจ้าของเฮ็ดล่ะ
เออ
ว่าแล้ว มันก็เป็นแต่แซ่บ
แล้วจำได้
คุ้นๆ ใช่ไหม ว่าแล้วรสชาติคุ้นๆ ใช่ไหม
อ่ะนะ
เวลามีปลาแม่ให้ทำอีกจะจำได้ไหม
ได้เอามาเลย อยาก
แบบแม่ไม่บอกวิธีนะ
ไม่ต้องบอก แม่ไม่ต้องมา แค่ส่งปลามา แล้วอีกปีหน้า
คอยดู คอยดู คอยดู
ปีหน้าได้ปลาแดก
ได้ปลา
ปีหน้าได้ปลาแดก แซ่บ ปลาแดกที่ไม่มี
สมหญิงทำเลย
อีหลีดิ ปลาแดกของเราไม่มีหนอนด้วยนะแม่ ไม่มีไม่มีหนอน
ไม่มีหนอน
ใช่
ใช่
ไม่มีหนอน
นี่ขออนุญาตกินก่อนนะ
ของหวานคำดิ
เอารวมกันเลย
รวมเลย
แซ่บ
ของหวานของเค็มใส่ด้วยกันเลย
เออ เอา
แซ่บ
เอา เอา